ลับด้วย เออ
ទៅនោះខែនោះគឺអីទៅប៊ីតអាត្រីរស់គឺអី
យើងមិនថាថប់វាត្រីរងទេយើងថារត់
ត្រីអាំង
អានេះត្រីអាំង
เออ
អានេះអាំងត្រី
เออ
เออเอาไว้ยืน
ไทยมาด้วยไทย
โอ้ไทยยูไทยเปลไทยเด้อวัง
ไทยมาด้วยฮะ
ที่ปิ้งเขาย่างปลา
เอายังไงเอายังไงเอาเสียบอกสิเอา
ปลาปิ้งปลาย่าง
อันนี้ เออ
อันนี้ตด
เออ
ย่าง
เออ
อันนี้ตดชั่ว
อะเหล้ายามาไม่ได้เอาแต่ปลาพอแล้ว
เอ๋ยูเอาจานออกมา
เอาจานมุมเรานี่เอาจานเอออีกก็เอาจาน
เต็มเบอร์ตัว
ยกเขมรโมน้องมอดเฮ้ยน้องมอดเฮ้ยลื่นๆปิ้งปิ้งปิ้งปลากับปลาปิ้ง
โอ้ไตรอัง
แบบงไข่อันพัง
อ๋อแบพังไตรอังไตรอัง
เออเจ้าอังเตรย
เดี๋ยวก็มวยเคนียนุหอย
ไทยต้องมา
อู้ไทยต้องมาย่างปลา เออยื่นแต่เจ๊โดน
กับ
ปลาย่าง เออโดน เออ กระตุ้นนังหน่อยอันบะเธอโอ้ยแต่ไตรทมอัน
โอ้
อันนี้มือเครพัง
มามือขนาดโอ้สูละ
แม่ทำไมไม่มีตะมดอ่ะ
ต้องส่งไปที่ของดีนิคมปราสาทก่อน ตัดหน้าทิ้ง ตัดหน้าทิ้งจ้ะของดีนิคมปราสาทต้องส่งมา
เอาไตรเองอันนี้ไตรรัว
อืม
ฮะเตนี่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 นะเกี่ยวไตรรัวไตรรัวนี่นี่เนี่ยไตรรัว
ต้องซูมไปทบไอ้ซูมไปที่เมือดก่อน
อ๋อไตรรัวไตรรัว
อืม
เออบทาไตรรักนู่
นะ
อายุนนู่นหลังตะมดนู่นแหละเขาเรียกว่าไตรรักเออ
ภาษาไทยกด2
นี่ภาษาไทย ปลาเป็นบ่อยูน
เมเตอนุไตรกันไรไตรกันไร
ไตรรัวอันนี้กี่ฮาวปลาเป็น
ปลารอด
ปลา
มึงต้องหันไปถามผมเหรอผมลาว
ไม่เขาคือปลาสด
ปลาสด
เออ
เออ
แต่มันรอด เออ
แล้ว
แล้วไตรรัก
อืม
นู่นนอายุน
แปลว่า
ปลาไตรรักกินทาโอ้ยปลาใหญ่ โอ้อันนี้ตายซีมอีกแล้วกู
เอามันไม่เหมือนกันนะ
ฮะ
ปลารอคืออะไร
ปลารอกก็คือไตรทมมายูโนแม่น่ะเออปลาตัวใหญ่ เออ ก็ไตรรอ
โนตรา
ฮะ
อารอฮะ
โนอายุนตร
ตรา
ตัวตร
อ๋อตรออ๋อปลารอของเรียมอำเภอปราสาท
นี่เทศบาลนิคม
เทศบาลนิคมอารออารอ